สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเจาะตำนานของรถมอเตอร์ไซค์ที่โคตรจะ sleeper bike จากค่ายปีกนก Honda ถ้าเห็นแบบแรก คุณอาจจะคิดว่ามันคือ รถสปอร์ต touring หน้าตาบ้านๆ ธรรมดาธรรมดา แต่เชื่อผมเถอะครับว่านี่คือซูเปอร์ทวินที่ซ่อนเขี้ยวเล็บไว้อย่างน่าตกใจเลยครับ เรากำลังพูดถึงคันนี้ครับเพื่อนๆ Honda VTR 1000F FireStorm รหัส SC36 เรื่องราวของ Firestorm เนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ยุค 90 ตอนที่กระแส Big Bike 2 สูบ V-Twin เริ่มมาแรงทั่วโลก Honda ก็เลยตัดสินใจทำบ้าง แต่พี่แก่ตั้งใจจะทำออกมาแบบชิวๆ เน้นความสนุกไม่ได้จะชนกับพวกตัวท็อป 4 สูบของตัวเองอย่าง CBR นะครับ ดีไซน์มันเลยออกมาเป็น Half Cowl ที่ดูละมุนละมุน เหมือนเหมาะกับสาย touring มากกว่า แต่สิ่งที่ Honda ไม่ได้คาดคิดคือ ด้วยความเก่งกาจในการทำเครื่องยนต์ของพวกเขา ไอ้เจ้า V-Twin 90 องศา ขนาด 996 cc 110 แรงม้าคันนี้ มันดันสุดจัด เกินกว่าที่ Honda ตั้งใจไว้ แต่สิ่งที่พีคสุดคือ เรื่องนี้ครับเพื่อนๆ Firestorm ไม่ได้เก่งที่ความเร็วปลาย แต่เป็นอัตราเร่งช่วงกลางที่คู่แข่งต้องมีช็อก มีผลการทดสอบที่บันทึกไว้ว่า ในการเร่งแซงในช่วง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ไอ้เจ้า Firestorm คันนี้ มันสามารถแซงหน้าพี่ใหญ่อย่าง CBR 900 RR ได้แบบสบายๆ และทิ้งห่างสุดยอดความเร็วปลายอย่าง CBR 1100 XX Super Blackbird ได้เป็น100 เมตรเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่มันเครื่องยนต์ V-Twin ที่ถูกออกแบบมาเพื่อกิน พวกสี่สูบในจังหวะเร่งแซงของจริงครับ แล้วทำไมมันถึงควบคุมได้สนุกขนาดนี้ Honda ใส่ของเทพมาให้ครับเพื่อนๆ หม้อน้ำคู่ด้านข้าง ใส่เรเดียเตอร์ ไม่ได้เท่เฉยๆนะครับ แต่ทำเพื่อให้ดันเครื่องยนต์ V-Twin เข้าไปใกล้ล้อหน้ามากที่สุด จัด balance การเข้าโค้ง ให้แทบเหมือนรถสนามแข่ง และที่เด็ดคือ Fiberless Frame เฟรมที่ยึดสวิงอาร์มเข้ากับเครื่องยนต์โดยตรง มันทำให้รถมีความเสถียรในการยึดเกาะ ที่โคตรมั่นคงเวลาเข้าโค้งหนักๆ แม้จะมีระยะฐานล้อที่สั้นก็ตาม มันคือการรวมร่างระหว่างพลังดิบของเครื่องยนต์ V-Twin เข้ากับวิศวกรขั้นสูงของ Honda ในยุคนั้นจริงๆครับ น่าเสียดายที่ในญี่ปุ่นเอง หรือในบ้านเราบางส่วนเนี่ย Firestorm ถูกโปรโมทเป็นรถ touring sport ทำให้มันไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร และต้องยุติการขายไปเร็ว แต่ในตลาดยุโรปเนี่ย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ ผลิตยาวไปถึงปี 2007 เลยครับเพื่อนๆ เพราะฝรั่งเขาสัมผัสถึงความมัน ในการขับขี่สไตล์ sport twin ที่หาจับตัวยาก สรุปเลยนะครับเพื่อนๆ Honda VTR1000F FireStorm คือสุดยอดซูเปอร์ทวินที่มีความสามารถในการเร่งกลางที่ดุดันกว่าหน้าตาที่ดูเรียบร้อย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถที่มีแฮนด์ลิงที่สุดยอด และอัตราเร่งกลางที่แรงจนหลังติดเบาะ คันนี้แหละคือตำนานที่แท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับเจ้า FireStorm คันนี้ ใครเคยขี่แล้วบ้าง มาแชร์ประสบการณ์ความมันใต้คลิปนี้หน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ